สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรานะคะ
คุย
จ๋า
ซิน
น้ำหวาน
เล็ก
ในรายการสัตว์โลกน่ารู้ค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราทั้ง 5 คนมาอยู่กันใน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยจะมาสำรวจสิ่งมีชีวิตในไฟลัมอาร์โทรโพดาค่ะ
ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า สัตว์ในไฟลัมอาร์โทรโพดาเนี่ยมีแมง แมลง กุ้งและปูค่ะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตในไฟลัมนี้นะคะ ถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ครับ เอ๊ะแต่เพื่อนๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เย้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
นิทรรศการโลกแมลง
ค่ะภายในนะคะจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ก็คือส่วนที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือเป็นแมลงที่ไม่มีชีวิตที่ถูกสตาร์ฟไว้นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โซนแรกนะคะก็คือโซนกำเนิดโลกแมลงค่ะ ในโซนนี้นะคะก็มีผีเสื้อมากมายเลยให้เราได้ลองตักกัน โดยมีอุปกรณ์ให้เราด้วย น่ารักไหมคะดูอย่างนุ่มๆของเรานี่ไง เดี๋ยวเราจะเดินตามเข้าไปเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนนะคะ ก็จะมีแมลงสตาฟมากมายเลยค่ะ ดูข้างหลังค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ
นี่ค่ะ
จะเป็นพวกผีเสื้อแล้วก็พวกด้วง
แมลง
แมลงต่างๆ
ด้านหลังก็มี นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นผีเสื้อนะคะที่สตาฟไว้ มีหลายตัวมากสวยๆ
ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ
นะคะอยู่ในโซนของแมงมุมนะคะ นั่นบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีแมงมุมมากมายนะคะ แต่ไฮไลท์ของมันนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
บริเวณตรงนี้นะคะ
ตามมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ นั่นก็คือแมงมุม
ค่ะตัวนี้นะคะ ชื่อมันมีชื่อว่า Mexican Red Knee Tarantula ค่ะ เป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่ในประเทศเม็กซิโกนะคะ
ดูเขาแดง
มันมีลักษณะเด่นก็คือ มันจะมีเขาสีแดงค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แต่มันมีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งว่า มันเป็นแมงมุมที่ชอบสลัดขนค่ะ ซึ่งขนของมันนะคะ ก็มีพิษเหมือนกัน มันทำให้เราคันแล้วก็ผื่นขึ้นตามตัวค่ะ หลังจากที่เราไปเที่ยวชมนิทรรศการโลกและแมลงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
Arthropoda Education ค่ะ
Arthropoda Education ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของแมลงนะคะ เราไปที่ห้องเรียนกันเลยค่ะ ปิ๊งค่ะ เราก็มาอยู่ในช่วง Arthropoda Education นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการหายใจของแมลงค่ะ ข้างหลังนี้นะคะก็คือตั๊กแตนนะคะ อวัยวะในการหายใจของตั๊กแตนนะคะ ก็จะมี 1 spiracle หรือรูหายใจนะคะ 2 air sac หรือถุงลม 3 เทอเคีย หรือท่อลมนะคะ อากาศนะคะจะเข้าสู่ทาง spiracle นะคะ หรือรูหายใจไปยังถุงลมหรือ air sac นะคะ จะวิ่งไปทางท่อลมย่อยนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เมื่อซูมเข้าไปใน spiracle นะคะ ก็จะพบกับท่อลมหรือเทอเคียนะคะ จะมีบริเวณนี้จะมีเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะแพร่จากถุงท่อลมหรือเทอเคียนะคะ เข้าไปยังเซลล์ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็จะแพร่ออกจากเซลล์ทางเทอเคียหรือท่อลม ออกสู่ลำตัวของแมลงค่ะ ค่ะ ก็จบการหายใจของแมลงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการหายใจของแมงมุมค่ะ
ปิ้ง
ปิ้ง
ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการหายใจของแมงมุมนะครับคุณรู้หรือเปล่าว่า แมงมุมใช้อวัยวะอะไรในการหายใจครับ
อ๋อ รู้ครับรู้ แมงมุมนะครับจะใช้ปลอกแผงหรือบุกรังเป็นอวัยวะในการแลกเปลี่ยนก๊าซครับ
ครับโดยปอดแผงหรือบุกรังเนี่ย เป็นประกอบไปด้วยเซลล์ของร่างกายนะครับเป็นแผ่นบางๆที่เรียงตัวกันเป็นชั้นๆอยู่บริเวณที่ว่างของร่างกายนะครับ โดยจะมีของเหลวอยู่รอบๆบริเวณ ปอดแผงหรือบุกรังเนี่ยทำให้เซลล์ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ
และที่ช่องว่างนี้ก็จะมีรูเปิดอยู่ เรียกว่ารูหายใจหรือสไปราเคิลครับ เมื่ออากาศเคลื่อนที่ผ่านรูนี้ก็จะถูกส่งตรงไปยังปอดแผงหรือบุกรัง แก๊สออกซิเจนจากอากาศก็จะเข้าสู่ของเหลว และถูกส่งผ่านไปยังเนื้อเยื่อของร่างกาย และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะถูก ขับออกมา สู่ภายนอกครับ
ครับนี่ก็เป็นการหายใจของแมงมุมนะครับ แล้วเราจะมาดูการหายใจของสัตว์ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นตัวอะไรกันไปชมกันเลย
ต่อไปนะคะจะเป็นการหายใจของกุ้งค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะทำการศึกษาในวันนี้ค่ะ อวัยวะที่กุ้งใช้ในการหายใจนะคะ ก็คือเหงือกหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่ากิลค่ะ
ค่ะ ภายในเหงือกของกุ้งนะคะ ก็จะมีเส้นเลือดฝอยอยู่ทำให้กุ้งเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนก๊าซได้โดยตรงภายในเหงือกค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการหายใจของกุ้งนะคะ ก็คือ น้ำที่อยู่บริเวณรอบๆตัวกุ้งนะคะ จะเคลื่อนที่เข้าสู่รูบริเวณระยางค่ะ ซึ่งการไหลของน้ำเข้าสู่รูเนี่ยก็จะ ไหลในลักษณะเป็นน้ำวนนะคะ เมื่อน้ำเนี่ยถูกไหลเข้าไปในนี้ปุ๊บก็จะถูกส่งต่อมายังบริเวณเหงือกค่ะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนที่มากับน้ำเนี่ย ก็จะถูกลำเลียงเข้าไปยังเส้นเลือดฝอย แล้วก็ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ
ค่ะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของกุ้งนะคะ ก็จะถูกลำเลียงออกมาตามเส้นเลือดค่ะ ผ่านเส้นเลือดแล้วก็มายังเหงือก แล้วเหงือกนะคะก็จะขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมกับน้ำออกมาทางรูบริเวณระยางค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหายใจของสิ่งมีชีวิตในไฟลัมอาร์โทรโพดา
หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากรายการของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการของเราแล้ว สามารถติดตามพวกเราได้ในโอกาสหน้า จะเป็นไฟลัมอะไรนั้น ต้องติดตามค่ะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ